บัดนี้
เออ
เอาคุณหมอมันมา
ผมมาเยี่ยมฟาร์มดาบครับมื้อนี้
นี่แผ่นหนาๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นมาเยี่ยมฟันคุณหมอมาเยี่ยม
เอา โรงเรือนนี่ก็เบิดบ่หลายไม้ไผ่ก็อยู่แถวเฮือนเพิ่นนี่แหละของพี่น้องเพิ่นเขาให้ฟรี บ่จักบาทบ่จักบาทเนาะ
เอากัน เน้นกันน้ำบ่ซื้อ
คันบ่มีเวียกก็พอเฮ็ดเล่นอยู่เนาะพอได้กินครับพอได้ขายอยู่นะครับ
ก็มีบ่มีเวียกคันจะมีรายได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้อง
เออ
เพราะว่าซ้ำมันราคาดี
บ่ยาก
ซ้ำมันบ่พอขาย
เพราะคอนเซปต์ก็คือถ้าผู้อื่นเฮ็ดได้ก็บ่มีเหตุผลที่เฮาสิเฮ็ดบ่ได้ ดังนั้นเฮาสิได้แน่นอนแต่ว่าต้องลองก่อนหน่อยๆเนาะ
แม่นๆ พยางสิ
เริ่มแรกก็เอาจากล่างก่อนนะครับชำนาญก็จังเพิ่มขยายไปเรื่อย
พยางสิอย่าไปห้องให้ตั๊กแตนเด้อมันร้อน
ๆฮะ
นี่พยางสิ
เป็นหยังล่ะ
หามมันไปห้องพื้น ห้องพื้นแล้วมันสิร้อนซ้ำมันเอาไฟไปลวกมันมันก็สิตาย
เอาหยังห้องพื้นมา
บ่ได้ห้องแล้วห้องก็เอาไม้
โอ้โอ้โอ้เอานี่ห้องคือเก่า
ก็ได้
เอาไม้แล้วก็เอาตัวนี้
แยงแม่น
อ้อมลงก็คือเก่า
แม่นหญ้าก็จงไว้ให้มันได้เหยียบได้ย่ำนำจักหน่อยหนึ่ง
อันนี้ก็เอาแม็กยิบเอาธรรมดาตัวนี้
แม่งหยิบแต่ว่าไผมีดีกว่าก็เฮ็ดแบบใหม่เด้อพี่น้องเพราะนี่มือรุ่นแรกมือใหม่ลองเบิ่ง
เฮ็ดแบบใดจังสิดีป่ะไม่ทาบบ่
เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมหยิบบ่เลยแหล้ว
ฮะ
ที่จริงหยิบเป็นสี่เหลี่ยม
ยิบหุ่มเลยบ่
แม่นซะว่าผ้าแยงเฮาใหญ่ส่ำใดเฮาก็วัดขนาดผ้าแยงเฮา
อ๋อ
แล้วก็หยิบเป็นสี่เหลี่ยมก็เอาไม้มาทาบวัดมันจั่งสิดีมันจั่งสิบ่มีรูออก
อืม
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบางอีกก่อนนะลงเฟซเพิ่นบ่ เพราะว่ามื้อนี้ออกก็ได้พี่น้องเผลอไปแป๊บเดียว2-3มื้อ พุ่นมุมพี่น้อง
รับเบิ่งงานอยู่ได้เนาะ
เบิ่งไผอยากเบิ่งก็โทรมามีน้องๆอยู่นี่แหละกับอ้ายขี้เหลาอยู่ พุ่นมาดอก
<laughs> อธิบายได้แล้วเนาะ
กับพ่อหูเรื่องแน่อยู่
ให้เงี้ยมือละจักเทื่อเลยนี่
ตอนนี้เริ่มให้มื้อละ3หรอ
มือหนึ่งสามเทื่อ
แม่นแต่ว่าตอนน้อยๆก็ให้แค่มื้อละ2เวลาเช้ากับแลง
เอาเฮาให้ เน้นยาหยังแน่นี่เอามียาอย่ามีหมดเนาะ
เดี๋ยว หญ้าทั่วไปก็มั่นใจว่าปลอดสารมันก็ได้อยู่
อืมปลอดสาร
แต่ว่าให้มันเลือกกินเด้อ
ฮะ
คันให้มันเลือกกินนี่เนเปียหญ้าหวานพวกนี้มันสิกินพวกนี้ก่อน
โปรตีนมันสูงเนาะ
มันสิมักกว่า
มันก็ซ้ำงัวแล้วเนาะ
มันเอาหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าหยังทั่วไปมาให้มันร่องกองไว้มันจะปนกันนะ มันสิบ่กินตัวนั้น หาเอาไว้แต่มันก็กินอยู่
เส้นหญ้าหวานมันเด้อนี่
แม่นแต่ว่าพวกนี้เปียพวกหญ้าหวานพวกนี้เอามาให้มันกินมันสิเลือกกินพวกนี้ก่อน
โอ้ยสิไปเฮ็ดเลี้ยงน้ำดาบอยู่นี่
ตอนแรกก็ให้เทื่อละต้น
ขายอยู่บ่ไข่มันนี่มีได้มีขายอยู่บ่
มีอยู่ ประมาณปลายเดือนพี่น้องมาเอาได้
อ๋อ
เตรียมการใครจะจองก็จองบ่จองก็ถามมาเอาให้มันเหลือ
บ่จ้องความจ้องก่อนได้นี่คิวยาวแต่ได้นี่ โอ้ย
ย่านบ่คู่กันอยู่วันนี้
เฮ้ยว่าปะดาบ เฮ็ดบ่าเฮ็ดโมงบ่แม่นได้นี่ดาบเฮ็ดอีหลีได้นี่
ย่างกันหน่อยก็ได้ครัวกินพี่น้อง
เฮ็ดอีหลีได้บ่ได้เฮ็ดบ่าเฮ็ดโมง
ให้ไปถุงขายถุง 50 บาทก็ได้ผู้สามคนย่านหรือเอามาให้ฝากขายก็ได้ได้ซื้อเอง
โอ้บ่ได้มาคราวเดียวขยายกิจการหลายฟาร์มเหลือเกิน
ก็ได้12กรง13กรงอันต้นสุดท้ายนะไข่เหลือซื้อ อันนี้ถาดเตรียมใส่ไข่ได้พี่น้องนี่ก็ใส่ถาดดอกเม็ดบ่คือหมู่ดอก ใส่ถาดเลิกๆมันจังสิไข่คนว่า ใส่ถาดหูๆเลิกๆมันจังสิไข่ดี ฟังผู้นี่ผู้หนึงเพิ่นมาดอกก็เลยซื้อมาก่อน24อันถาดไข่
คือแล้วคือแล้วขอท้าแล้วเอา
เอา
มวยแท้บานมวย
ไปยากมากอะบ้านรถเสียนพี่น้องเด้อตำบลหนองคูนศรีเกต โทรมาก็ได้ พุ่นยาทั้งพุ่นกระปลูกเพิ่มเติมมาละเพิ่มอีกได้ ตามฟังหวยก็ปลูกอยู่ มันเป็นหวยฟังคล่อง ไม่พยุ่งอยู่พี่น้อง เขาก็ปลูกเพิ่มเติมอีก เอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ